ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล สวนศรีนาไม้ผล เราลงคลิปสอนทำเกษตรครับผมมาเรียนรู้การเกษตรทำเกษตรไปกับทางสวนเราครับ ทางสวนเราจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร สวนศรีนาไม้ผลเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันไม่ต่ำกว่า สิบ ชนิด และยังมีไม้ป่าเศรษฐกิจ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ เราได้เริ่มทดสอบปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวแล้วครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูมะยงชิด ที่กำลังออกดอกบานที่คุณเห็นในคลิปนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะอายุครบ เก้า ปีแล้วครับ ซึ่งถือว่าปีนี้ดอกก็ดกพอสมควร แล้วผมลุ้นอยู่ว่าผลเขาจะติดดกมากไหม แต่จากที่เฝ้าสังเกตมานั้น ในปีไหนที่อากาศหนาวเย็นมาก ปีนั้นจะติดดกเป็นพิเศษครับผม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ บ้านผมหนาว อุณหภูมิลงไปถึง แปด องศา แต่ก็เคยเจอ เจ็ด องศามาแล้วครับผม ซึ่งปีไหนอากาศดีอากาศเย็นเนี่ย มันจะติดผลดกเป็นพิเศษนะครับ มะยงชิด เท่าที่จากประสบการณ์ที่ได้ปลูกได้ทดลองมานะครับ เจอมากับตัว มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ผมลุ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่คุณเห็นดอกบานขนาดนี้เริ่มร่วงโรยบ้างแล้ว อีกประมาณสักสามอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ ก็จะเริ่มเห็นติดผลอ่อนเท่าประมาณเม็ดถั่วเขียวแล้วครับ ไม้ผลยืนต้นหลักของสวนศรีนาไม้ผลนั้นก็จะมีลำไยมะม่วงมะยงชิด นี่คือไม้ผลยืนต้นหลักของสวนครับ แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีก คลิปที่ผมเคยลงไปแล้วคนให้ความสนใจเป็นอย่างดีก็จะมีละมุดเวียดนาม ส้มโอขาวใหญ่ อย่างอื่นก็มีให้ความสนใจเหมือนกันนะครับ แต่คลิปที่พูดไปนี้เป็นคลิปที่คนให้ความสนใจมากครับ ในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายเป็นพิเศษ จะมีฝากเทคนิคเล็กน้อยๆก็คือว่ามะยงชิดชอบอากาศเย็นครับผม มาถึงคลิปนี้ผมก็ลงคลิปใน YouTube มาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปออกมา กดติดตามแล้วกดเลือกทั้งหมดด้วยครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับผม